สวัสดีครับกับผมนายบุญส่ง หิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเรื่องของ การปล่อยวางนะครับนะในเรื่องของ คลายความเครียดครับ ครับ ใน ระยะนี้ผมไม่ค่อยที่จะได้ นำเสนอคลิปหรือไม่ได้ทำคลิปเลยก็เพราะว่า ท้องทุ่งแห่งนี้ ฝนตก นะครับนะมาหลายวันแล้วก็น้ำท่วมหญ้านะครับนะกลางทุ่งกลางนานั้น หญ้าแทบไม่มีให้ควายกินนี่ก็ น้ำระยะนี้ก็แห้งลงไปแล้วก็ หญ้าก็เริ่มมีให้ควายกินก็พอที่จะทำคลิปออกมานะครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็จะนำเสนอแล้วก็ให้ดูพื้นท้องทุ่งแห่งนี้ไปด้วยนะครับนะที่ชาวบ้านชาวนาก็กำลังที่จะ ปรับพื้นที่หรือ กำลังจะ ไถกันนะครับนะบางเจ้าก็ เริ่มจะหว่านกันแล้วนะครับนะผมก็จะให้ดูนะครับนะ พื้นที่นี้ไปด้วยอันนี้ พื้นที่ที่เขา ทำนากันแต่เป็นระยะช่วงที่ ตะวันที่จะ เขาเรียกว่า แสงนะครับนะที่ทำให้ไม่ค่อยชัด อันนี้ผมก็จะให้ดูในเรื่องของ พื้นท้องทุ่งและควายและเล็มหญ้าไปด้วยนะครับนะซึ่งเป็นการและเล็มในเรื่องของหญ้าที่ก็กำลัง นะครับนะเขียวขจีแล้วก็น้ำเริ่มไม่มี นะครับนะ ก็มีเวลาที่จะพอทำคลิปหน่อยครับ ครับวันนี้ก็จะพูดถึงประเด็นในเรื่องของคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับในเรื่องของ อ่าในเรื่องของความปล่อยวาง ความปล่อยวางนี่ก็หมายความว่า สิ่งต่างๆที่เราขบคิด นะครับนะซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา เราก็สมควรที่จะปล่อยวางนะครับนะ อย่างเช่นในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ดี นะครับนะถ้าเราคุ้นคิด อยู่แต่เรื่อง อ่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ทำให้เรามีความเครียดครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยวางไป นะครับนะ เมื่อเรา อ่าปฏิบัติตัว นะครับนะ อ่าพัฒนาตัวเองจน อ่า ได้ค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นเขาเรียกว่าติดเป็นนิสัยแล้วนั้นเราก็สมควรที่จะ ปล่อยวางในส่วนต่างๆในเรื่องของสิ่งที่เราบังคับเองไม่ได้นะครับนะ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน อันนี้เป็นเรื่องที่ พุทธองค์สอนกันมานะครับนะนานแล้วนะครับนะซึ่งคนเรานั้น จะยากดีมีจนนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง พึ่งลำแข้งของตัวเองนั้นเป็นหลักครับ ถ้าเรามัวแต่ ไปคิด นะครับนะคิดกลัวโน้นกลัวนี่หรือหวาดระแวงหรือไม่มั่นใจในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่หรือการ ทำการงานต่างๆนั้นเราก็จะเสียโอกาสนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้น คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจำเป็นที่จะต้อง อ่าฝึก นิสัยของตัวเองนะครับนะให้เกิดเป็น เขาเรียกว่า เป็นความเคยชินในเรื่องของการปฏิบัติงานการทำงานการ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ฝึกตัวเอง นะครับนะ ใครอยากสวยอยากหล่ออยากรวย อยาก ที่จะ มี ฐานะมั่นคงนั้นเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง ขยันหมั่นเพียร นะครับมุ่งมั่น นะครับ อดทน พร้อมที่จะ สู้กับงานหนักต่างๆ นะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะพระพุทธองค์นั้น จำเป็นที่จะต้อง ฝึกตัวเอง นะครับนะให้ติดเป็นนิสัย การทำงานนะครับนะ มันก็ ทำกันอย่างต่อเนื่องในสิ่งที่เขาเรียกว่าอาชีพสุจริต สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับนะ ถ้าหากว่าเราฝึก จนติดเป็นนิสัย ทำงานจนเคยชิน สิ่งที่ว่ามันเป็นงานหนักนั้นมันก็จะไม่หนักครับเพราะเคยชินในเรื่องของ การงานที่เราทำ นะครับนะบุคคลที่เขาประสบกับความสำเร็จนั้นก็คือในเรื่องของการ ฝึกหัดดัดตนในเรื่องของฝึกให้ติดเป็นนิสัย ทำงานด้วยในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของ อ่าขยันหมั่นเพียร สิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะที่ทำให้คนที่มีความ ขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่สู้ชีวิต นะครับนะ จึงมีโอกาสที่จะสร้างฐานะ หลักฐานของตัวเองนั้นให้ มั่นคงให้มั่งคั่งและร่ำรวยได้นะครับนะ นี่คือในเรื่องของ การปล่อยวางในเรื่องของ สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ ไป บังคับควบคุมให้อยู่ในเรื่องของวิสัยตัวเองที่อยาก ได้อยากมีอยากเป็นนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางมันไปนะครับนะอย่าเก็บเอามาคิดอย่าเก็บเอามา เขาเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับ สิ่งเก่าๆสิ่งที่ล้มเหลวสิ่งที่ผิดหวัง นะครับนะ เมื่อมันผิดไปแล้ว เราก็ พัฒนาแก้ไขปรับปรุงใหม่ นะครับนะ เมื่อเราทำอย่างนี้ เป็น ต่อเนื่องและติดเป็นนิสัยแล้วนั้นเราก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตไปอย่าง เขาเรียกว่าอย่างราบรื่นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค แต่ก็นั้นมันไม่ใช่ในเรื่องของ อ่า ปัญหานั้นไม่ใช่ว่าจะมาขัดขวางหรือมา อ่าบั่นทอนให้เรานั้นหยุดยั้งในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของการ ทำมาหากินครับ เราจะต้อง ต่อสู้และแก้ปัญหามันไปตามที่เราจำเป็นที่จะต้อง อ่าแก้ในสิ่งที่มัน ผิดพลาดบกพร่อง นี่เองที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจึง อ่ามีความเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะครับนะ เมื่อคนเรามันมีเชื่อมั่นในความในตนเอง สิ่งต่างๆเหล่านั้นเขาก็มุ่งไปสู่ในเรื่องของ ความสำเร็จ เขาก็รอคอยในเรื่องของผลความสำเร็จที่เรา มุ่งหวังเอาไว้ นะครับนะได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ฝึก นะครับนะนิสัยของตัวเอง อ่าบางคนนั้น ไม่ฝึกนิสัยของตัวเองแล้วยังใช้ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของ ความเขาเรียกว่า ความเครียดแค้นชิงชัง นะครับนะมุทะลุดุดัน นะครับทำประชด ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือ คนอื่นๆ ก็จะเป็น ติดเป็นนิสัยครับ ในเมื่อคนเรานั้นมีอารมณ์ร้อนมีความโกรธเกลียด นะครับนะจนติดเป็นนิสัยนั้น นานๆเข้าก็จะตกเป็นทาสในเรื่องของความ โกรธ นะครับความเกลียด ความเกลียดชังความ เขาเรียกว่า สร้างศัตรูให้แก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่คือปัญหาครับบางคนนั้นตกเป็นทาสในเรื่องของความโกรธความโลภความหลง จนตัวเองนั้นจะต้องตกไปอยู่เขาเรียกว่านรกทั้งเป็น นี่คือในสิ่งที่เราไม่ได้นำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ กันอย่างจริงจัง ในเมื่อคนเรานั้นถ้าหากว่า นำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างจริงจังนั้น ก็จะทำให้คนเรานั้น มีความสุข นะครับนะเขาเรียกว่า มี ความเป็นในเรื่องของ รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัย นะครับนะ รู้จัก ปล่อยวางในเรื่องของสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ ไป บังคับหรือไป ทำในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เราอยากได้อยากมี นะครับนะ อยากเป็น มันไม่สามารถที่จะไปบังคับได้เราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางครับ ในเมื่อปล่อยวางแล้ว จิตใจของเราสมองของเรานั้นก็จะปลด ปลอดโปร่ง โล่งในเรื่องของ ความเป็นอิสระในเรื่องของความคิดในเรื่องของความ เขาเรียกว่าอยากมีอยากได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันก็ ทำให้เรานั้นเกิดมีปัญญาครับ ในเมื่อคนเรามีปัญญาแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านั้น ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้ครับ นี่คือวิถีทางในเรื่องของ การปล่อยวางสิ่งที่เราไม่สามารถ บังคับ ให้มันเป็นไปตามที่เราอยากได้อยากมี นะครับนะอย่าง โรคภัยไข้เจ็บหรือ สงครามหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ที่มันรุมเร้าที่มัน ทำให้เรานั้นต้องคิดเครียด อยู่ตลอด นะครับนะ เราก็จะ หนักเข้าไปทุกวันทุกวันนั้นก็อาจจะ เขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าครับ นี่คือในเรื่องของ ต้องใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าในเมื่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอน นะครับนะในเรื่องของอิทธิบาทสี่นะครับนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา นั่นนี้ต้องมีอยู่ในใจของลุงบุญส่งอยู่ตลอดครับ เพื่อจะดำเนินแก้ปัญหาในเรื่องของความเครียด นะครับนะก็สมควรที่จะต้องปลดปล่อยและปล่อยวางมันไป นะครับนะอย่าได้เก็บเอามา คิดอยู่ตลอดครับ ครับเอาละครับนะวันนี้ผมก็ จะ ขอให้ดูลูกควายวันนี้นะครับเกิดคืนนี้ นะครับนะถ้าหากว่าเราป้องกันไม่ดี ก็อาจจะจม ขี้ควาย หรือโคลนนะครับนะซึ่ง ลมลึกนะครับนะ ก็รอดมาได้ครับนี่คือลูกควายเกิดใหม่ในวันนี้ซึ่งเป็นเพศผู้ นะครับนะก็ชื่อเขาเรียกว่า น้องพฤหัส นะครับนะเกิด วันพฤหัสนะครับนะ ไปน้องลูกไป นี่คือผลผลิตนะครับนะที่ลุงบุญส่งได้ พัฒนาต่อสู้มาในเรื่องของ อ่า ประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของ ความเขาเรียกว่า สุจริตครับ อ่า ก็พยายามนะครับนะที่จะต้องพัฒนา สายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับนะ แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับนะมีแต่คนมาขอซื้อนะครับนะเลี้ยงลูกอย่างดีเฝ้าลูก ไม่หนีละลูกนะครับนะ อ่า เป็นแสนเขาก็ให้ครับนะเฉพาะตัวเดียว อันนี้คือในเรื่องของ แม่ควายที่ผมต้องอนุรักษ์เอาไว้ นะครับนะเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ครับ ครับเอาละครับนะขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอ นะครับนะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะโอกาสต่อไปก็จะนำ คลิปต่างๆนะครับนะมานำเสนอท่านต่อไปในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ